สวัสดีครับอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็ มีงานสร้างนะครับสร้าง สร้างดุมเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์บรรทุกรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ ตัวนี้ก็แปลงจากดุม ที่แรกก็ใส่เป็นดุมรถ เหมือนเทรลเลอร์รถไถ เล็กนะครับมันไม่ทนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ ซื้อเป็นดุมรถกระบะมาครับ เป็นของ อีซู ที เอฟ อาร์ ครับ นี่ครับ เป็นของอีซู ที เอฟ อาร์ เดี๋ยวไปดูกันครับดูกันที่เทรลเลอร์นะครับ ว่ามันเป็นดุมยังไงครับเดี๋ยวนึกกันไม่ออกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำการตัดนะ ตัดออกทั้งสองฝั่งแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเพลาเดิมมันนะครับ อันนี้เป็นเพลาเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นเพลาของดุมใหม่นะครับ อันนี้ก็จะ กลึงนะครับ กลึงเป็นบ่านะครับเพื่อ ที่จะได้เชื่อมนะครับ เชื่อมใส่กับเหล็กที่กลึงเมื่อกี้นะครับก็จะมาสวมใส่นี่นะครับ เพื่อจะได้ตั้งศูนย์ให้ล้อมันตรงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูดุมเดิมนะครับเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับดุมเดิมก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ มันชอบฉีกนะครับเพราะว่ามันบางนะครับเนี่ย บางมากครับ นะครับ เวลามันทุกหนักมันจะชอบฉีกนะครับ แล้วก็มันแกว่งนะครับ นะครับหน้าแปลนนี้มันชอบแกว่งนะครับ แล้วมันทำให้น็อตเนี่ยน็อตมันคลายนะครับเนี่ย น็อตมันคลายเองนะครับ พอคลายแล้วมันทำให้กระทะพังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับกระทะใบไหนหนอ เนี่ยครับ กระทะใบนี้ครับมันพังครับเนี่ยครับเนี่ยครับรวมจะฉีกแบบนี้นะครับถ้าน็อตรวมนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวที่บรรทุกอยู่ก็สามตันกว่าๆนะครับรวมดินรวม ดินที่พวกโคลนพวกอะไรที่มันติดมากับรถนะครับ เพราะว่าเวลาลงเกี่ยวนี่มันก็จะได้อะไรมาเยอะแยะนะครับทั้งดินทั้งข้าวนะครับ ทั้งโคลนนะครับ เกาะมาเต็มแล้วนะครับ มันก็จะฉีกแบบนี้นะครับ ปีที่แล้วล้อหลุดนะครับดุมดุมตัวนี้นะครับล้อหลุด ล้อหลุดกลางทางนะครับได้วิ่งสามล้อกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็ทำการเชื่อม พอพอได้ใช้ให้มัน ให้มันเสร็จฤดูกาลนะครับ ประมาณฤดูกาลนี้ก็ต้องทำใหม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขนส่งนะครับนี่ครับนี่ก็ตัดออกแล้วครับ เพราะว่าเราบรรทุกรถ ราคาก็หลักล้านนะครับ อย่าไปเสียดายครับกับเงินไม่กี่พันนะครับ นี่ก็จะได้ทำใหม่นะครับ นี่จะใส่เป็นหางลากนะครับ เหมือนบูตตะเหลือกนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงนะครับบูตตาเหลือกนะครับ บางคนไปซื้อเดี๋ยวเรียกไม่ถูกนะครับ มาแค่เรียกก็พอเด้อลูกพี่เอาแค่เรียกก็พอเด้อ
ยังบ่ทันได้
มา นี่ครับ บูตตาเหลือกครับใครจะใครไม่เคยเห็นบูตตาเหลือกนะครับเวลาไปซื้อ
เอาอีกนะ
ให้มันเสมอเลย
เอาให้แบบติดดึกขึ้นนะ
แมนแมน นี่ครับ อันนี้เขาเรียกบูตตาเหลือกนะครับ ทำไมถึงใส่แบบนี้นะครับ เพราะว่าบูตตัวนี้มันจะ อิสระนะครับ มันสามารถเอียงได้ทุกมุมนะครับไม่ว่าเทรลเลอร์จะเอียงซ้ายเอียงขวากระดกหน้ากระดกหลังนะครับไปได้หมดนะครับ มันจะดีกว่าแบบเมื่อกี้นะครับ แบบเมื่อกี้มันก็จะตายตัวหน่อยนะครับ มันจะไม่อิสระนะครับ นี่ก็ไม่กี่บาทครับ เดี๋ยวทำการตัดต่อใหม่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็กำลังให้น้องเขาทำอยู่ครับ อันนี้ก็ช่างเอิร์ธนะครับช่างเอิร์ธคนรูปหล่อนะครับ
มันไรยน
กำลังกลึงอยู่นะครับ อันนี้ก็ กำลังกลึงตอนทำงานเป็นครั้งแรกนะครับแต่ตอนเรียนนี่ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวกลึงเสร็จก็จะทำการล้วงนะครับล้วงเพื่อจะได้สวมเข้ากับเพลาเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว
ยัง
ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวถ่ายลงคลิปดูอีกรอบนึงนะครับ